คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับไอตีปาดจอยใส่หัวมึงหลอกหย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 อก อ่ะก็อยู่กับ ADM เกมนะครับผมกับค่าย PG Soft เหมือนเดิม บอกเลยว่าลงกันรัวๆลงกันทุกวันนะครับมีคลิปให้ดูทุกวี่ทุกวันเทคนิคต่างๆนะครับผมติดตามไว้เลยนะครับผม ก็อันดับแรกนะครับผมกลุ่มแกนแจ็คพอตนะครับแจงเกมหรือว่าแนะนำเกมที่แบบไม่ต้องไปหาเล่นเองครับผมมึงแค่ดูตามตารางเนี้ยก็เล่นตามนะครับเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ไม่รู้จะเล่นเกมเหี้ยอะไรนะครับผม เล่นมั่วแล้วหมดตูดอยู่คนเดียวอย่าเล่นดีกว่าครับมาหมดตูดกันด้วยกันดีกว่านะหยอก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  อ่ะ มาเราก็จะมาเล่นเกมนี้นะผมพ่อหนุ่มซิกแพคนะไม่รู้จะโชว์อะไรนักหนานะครับผมเทพเจ้าแห่งซิกแพคนะครับผมอพอลโลนั่นเอง ดูที่มันจะเกลือให้กูไหมมาไปเริ่มกัน พกทุนมา100พอแล้วเก็บเกมนี้นะครับ คือแบบเขาเรียกว่าโชว์เทพอะโชว์เทพให้เด็กมันดูครับผมเล่น100พอ ควักเศษตังหลังตู้เย็นมาเล่นเลยนะผมมาดูว่าจะได้สักเท่าไหร่100บาทนะผมมา ก็100คือกูจะไม่ให้ต่ำกว่าพันแน่นอนนะครับอะไรตรงนะถ้าเราต้องเช็คไลน์ก่อน เหมือนเดิม ใครที่สังเกตคลิปเฮียทุกคลิปจะเช็คไลน์ก่อนนะ เขาเรียกว่าเป็นการดูเชิงนะครับผมแต่ว่าไปดูหน้ากระดานนั่นเองว่ามัน จังจุดๆๆๆอะไรหรือเปล่านะผม แบบนี้ค่อนข้างจะเกลือหรือเปล่านะครับผมมันต้องวัดกันสักหลายๆรอบอะครับ20-30 โลอะ โลคืออะไรก็คือหมุนนั่นแหละครับผม <laughs> เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ1โล2โล3โลก็20หมุนนะครับง่ายๆ20หมุนขึ้นไปนะครับวัดได้ เกมไหนควรไปหรือไม่ควรไปต่อนะครับผมแบบนี้ยังไงครับยังไงครับโผล่มาให้กูไหมอพอลโลโอ้โหไอ้เหี้ยไม่น่ากด spacebar เลยกู turbo spin ล้างความจังไรกันต่อครับเหมือนเดิมครับเทคนิคนี้ใช้มานมนานและนานนมเหลือเกินนะครับผมตั้งแต่ไม่ทงแม่เท่าเลยทีเดียวเชียว ใครไม่ใช้ที่เชยนะผมกูบอกเลยโอ้โหมาครับขี่มาฮี่ฮี่มาเลยทีเดียวเชียวครับผมยังไงต่อครับโอ้โหน้องวายเชื่อมเลข10ครับผมลูกเคต่อไหม สวยครับผมเคอีกแล้วไอสัตว์เคทุกคลิปจริงๆนะครับผมโอ้โหยังไงครับโอ้โห6 บาทไอ้ที่แตกเหมือนจะเยอะนะครับผมกูเอาไปซื้ออะไรได้บ้างว่า3 บาทหยอดกับปุกหมูดีไหมเนี่ยสวยงามครับผม โอ้โหกูประชดนะครับเมื่อกี้ <laughs> ไอ้แตกเหมือนจะเยอะอ่ะก็เพิ่ม bet ไปนะครับผมเห็นลายคำนวณมันโอเคก็ค่อยๆเพิ่มไปนะครับสำหรับใครทุนน้อยๆนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับดูความบันเทิงเท่านั้นนะครับเดี๋ยวคลิปกูแดง ใต้เมนใต้เมนใต้เมนบอกไปก่อนใต้เมน ไม่ได้ครับไม่ได้ บินไปแล้วช่องหนึ่งครับ แหม สปอนเซอร์มาหน่อยเดี๋ยวครับเข้าหน่อยสปอนเซอร์ เงินรางวัลก้อนโตไปอีกแล้วครับผมโอ้โหไม่รู้จะโตไปไหนนะครับ36ล้านนะครับผม <laughs> เห็นไหม36ล้านนะครับแต่ เยอะชิบหายเลย น้ำตากูคอโอ้โห อย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าทรง A ของแท้น้อง ไปเปิดพูลวิลล่า35คนกันเถอะโอ้โหลูก J ต่อครับผมตังแค่นี้เรียบร้อยครับยังไงถอกกระถางต้นไม้เรียบร้อยคำนวณต่อครับผม Y เชื่อไหม Y เชื่อไหม ลูก A มาอีกแล้วครับทรง A กูมาจัดเต็มจริงๆวันนี้กับทรง K A บวก K A K เลยนะครับยิงหัวมือกันเลยครับผมหยอกหยอกหยอก ก้อนโตไปอีกแล้วครับ156บาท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 เอ็กโคแต่ที่อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ครับไล่ bet ไปเรื่อยๆครับผมขึ้นมา5บาทแล้วนะครับผมท่านผู้ชม เราต้องกดอย่าให้มันได้ตั้งตัวนะครับ เทคนิคหมีหยอกไก่นะครับ ไม่ใช่หมาหยอกไก่วะหมีหยอกไก่ครับผม เดี๋ยวไม่จะซ้ำ สวยงามครับผมวายคำนวณไหมคำนวณไหมผางเข้าไปโอ้โห น้องเคขี่ม้าไปหาทรง A เลยนะผมเมื่อกี้นะ <laughs> AK บวกม้าไง ไอ้โอเคครับผมโอ้โหทรง A มาอีกแล้วครับผมเรียบร้อยครับกูไปพูลวิลล่าแน่นอนวันนี้ยังไงเงินรางวัลก้อนโตไหมครับผม แหมนะแต่กูไม่น่าเล่นเกมนี้เลยว่ะจริงๆมันน่าจะเห็นแต่รูปแบบรูปปกมาแล้วอะเห็นไหมมันแก้ผ้าแปลว่ามันไม่มีตังค์จะกินนะผมมันโชว์ซิกแพคอะ มันน่าจะไม่มีตังค์ให้เรากินนะผม <laughs> ว่าไปนั่นเดี๋ยวเท่ วัดได้ไงวะเนี่ยโอ้โหวายมาครับผมโผล่หัวแบบนี้ยังไงครับท่านอพอลโลผู้ยิ่งใหญ่ ต้องยอมันหน่อย แตกให้กูหน่อยเถอะ โอม เพียง เป็นไงล่ะผมเป่าคาถามหาบรรลัย เอ้ยมา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ยอกยอกมหาบรรลัยบรรลัยจริงแล้วเดี๋ยว600-800โผล่มาแล้วเห็นไหมครับคาถากูนี้ใช้ได้ผลนะครับผม แม่บรรลัย ให้เสียงภาษาไทยโดยบรรลัยแมนนะครับผมอ่ะจัดไปครับผม1,242 บาท โอ้โหมันจริงๆครับเล่นคนเดียวคุยคนเดียวนะครับผม อย่างมันเลยตอนนี้ โอ้โหส่งเอมาอีกแล้วยังไงไอ้เหี้ยโดคิวมาขวางแบบ ขวางโชคลาภกูจริงๆเลยนะผม สงสัยต้องกดเทอร์โบสปินรับความจังไรแล้วนะตอนนี้ ยังไงครับ30 บาทเดี๋ยว 2,500 ไม่พอว่ะเดี๋ยวเล่นครบ 2,000 ได้ไหมครบ 2,000 นะมาซื้อฟรีสปินได้รอบหนึ่ง เดี๋ยวขอแบบให้มันขึ้น 2,000 ได้ไหม ขอ 2,000 นะอพอลโล ท่านเทพโทซิกแพคนะครับผมกูขอเถอะครับผม 2,000 นะครับกูจะซื้อฟรีสปินให้ท่านผู้ชมดู โอ้โหลูกคิวครับยังไงครับผมส่ง A ไหมกูจะไปพูวิลล่าสักทีโอเคครับส่ง A บวก J นะครับผมโอ้โห AJ DVD กันไปเลยเทียวซื้อเครื่องเล่นมานั่งฟังเพลงกันได้เลยทุย โอ้ย 2,600 กว่าเพื่อนยังไง ซื้อแน่ครับตานี้บอกเลยว่า 2,000 มันเตรียมตัวเลยครับกูจะซื้อฟรีสปินโชว์ 30 บาทไหม30 บาทได้ 2,200 เอาอันนี้แหละผ่าเข้าไปครับผมกดเข้าไปอย่ารีรอ ความเกลือไม่ใช่ปัญหาครับผมเราเกลือไปทำกับข้าวได้นะครับผมไปตอนนี้ครับผมโผล่มา4หน่วยแล้วตอนนี้โอ้โหเท่าไหร่วะ1 2 3 4 5 6 6หน่วย16ดอก 7K นะครับอย่างเยอะเลยนะครับผมโอ้โหจระเข้บอกกูเกี่ยวอะไรวะเย็ดแต่กูหยอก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 ไม่ได้หยาบหยาบหยาบคายมากเลยอุ้ยคำอวยพรยังไง โอ้โหสวยงามตำท้องพระราม9พระราม8 very good 7K 279นะครับผม ใครเติมเกมบ่อยจะรู้นะครับ279คืออะไรนะครับผมเมื่อก่อนบัตร A Cat โอ้โหสวยงามครับลูก A นะครับผมส่ง A บวก K ไหม AK ไหม โอ้โห J มาแทนว่ะ AJ ครับผม ไอ J อ๋อหยอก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 เดี๋ยวไปโดนชื่อใครเขามาทุบหัวกูอีกเดี๋ยว 4,050 บาทครับท่านผู้ชมคูณ15นะครับโอ้โหไหลต่อเนื่องนะครับไม่หยุดไม่หย่อนตอนนี้คือกับเขาเรียกว่าอะไรว่าคืนทุนเรียบร้อยที่ซื้อไป 2,250 เมื่อกี้ คือคูณ15ยาวๆเลยทีเดียวเชียวเมื่อกี้คือพกได้เขาเรียกว่าอะไรวะพรของเทพเจ้าพอลโลนะครับผมมาเลยแตกเยอะ เพราะว่ามันแถมวายมาเยอะเหลือเกินนะครับผมเยอะจะไม่รู้จะเยอะไปไหนนะครับตอนนี้นะ ส่ง A ยังไง A นี่มาเยอะชิบหายเลยนะครับ A กับ Q แล้วก็อะไร K ไหม สวยงามครับผมสวยงามคูณ9แล้วตอนนี้ รางวัลก็โตไปเท่าไหร่891โอ้โหเรียบร้อยครับผมแหนตัว A เนี่ยสงสัยกูจะเปิดบ้านพักคูวิลล่าสักทีนะวันนี้ตังค์เยอะเหลือเกิน ไปครับ ลูก Q ลูก Q มากไอสัตว์ลูก A เยอะไปแล้วตอนนี้ยังไงต่อลูกกระโปงไหมโอ้ไม่ใช่กระโปงทุยถังแก๊สหรือเปล่าครับนั่นน่ะอ๋อไม่ใช่ครับเขาเรียกว่าอะไรวะ หม้อของเทพเจ้านะครับผม โอ้โหลูก K นะครับบวกหม้อนะครับผม K ลงหม้อเรียบร้อยแล้วตอนนี้ อุ้ยส่ง A มาอีกแล้วครับเรียบร้อยแล้วกูได้ไปแน่นอนบูเวลล่าครับยังไงต่อโอ้โห scatter หล่นมา2ตัวแต่ก็ไม่ให้นะครับตอนนี้เหลือ12หมุนแล้วครับตอนนี้มา ลูก Q ครับ ยังไงต่อลูก A ไหม เรียบร้อยครับเอ็ดแดกกูเรียบร้อยแล้วตอนนี้ โอ้โหไม่ผิดคำนวณให้กูเลยนะครับลายอย่างแจ่มแต่ว่าไม่ติดโอ้โหเมื่อกี้เสียดายมากจริงๆถ้าขาดช่องหนึ่งเต็มหน้ากระดานอ่ะ54 บาทครับผม เทพเจ้าให้พรกูแล้วครับวายหล่นลงมาใส่กระบาลเรียบร้อยครับผมคูณ9ไปแล้วครับขอคูณ15ได้ไหมตอนนี้ ลูกคิวมาอีกแล้วโอ้โหห้วยจริงๆครับผม เรียบร้อยครับ544ครับตอนนี้คือแบบโอ้โหแตกแบบยังไงวะบอกไม่ถูกแล้วครับโคตรจะเยอะเลยนะตอนนี้ โอมเพียงอีกทีนึงเป่าคาถามหาบรรลัยเพียงเพียง โอ้บรรลัยจริงเดี๋ยวอ๋อโอเคเลข10ยังมาไม่เป็นไรครับผมยังไงครับตัว J กับตัว A ว่าไงลูก ไม่โผล่มาแล้วว่ะเพื่อน อ่ะ4ดอกสุดท้ายครับมาลุ้นกันโอ้โหลูกคิวมาแน่นอนแบบนี้ยังไงครับ ผ่านเข้าไป แบบนั้นสิ นะครับผม โอ้โหนะครับผมอย่างเกลืออย่างเค็มอย่างคาวอย่างเฮียอะไรไม่รู้แล้วตอนนี้ หมุนเยอะไม่ใช่ว่าจะแตกนะท่านผู้ชมจำไว้นะครับผมหมุนเยอะๆอย่าดีใจนะครับผมจะเป็นแบบกูนี่แหละแต่ว่าได้แบบกำไรแบบ โคตรเยอะอะซื้อ 2,000 นะครับผมคือคุ้มแล้วตอนนี้เลิก เราเลิกกันครับ apollo นะครับผม เรียบร้อยครับตอนนี้เราพ่นสะดงมาหมดเรียบร้อยแล้วผมตอนนี้มันจากแก้ผ้าท่อนบนตอนนี้ก็แก้ผ้าท่อนล่างไปเรียบร้อยแล้ว9,900 เอ้ย9,063 บาท แคปแป๊บไปโชว์ในกลุ่ม อ่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยทำเสียงหล่อทำเหี้ยอะไรวะกดกระดิ่งนะแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมันๆนะผมจะทำเทคนิคไหนให้ดูก็รอชมกันได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปท่อนจังซี่มันต้องท่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย อ๋อไอ้เหี้ยไปลืมปิด